มันไม่ได้คิดอะไร
ที่พูดเนี่ยก็ทันหมดเลยใช่ไหม
ใช่
เนี่ยมันเป็นของมันอย่างเงี้ยไม่ต้องรักษาอะไรตั้งมั่นอยู่อย่างเงี้ยทีนี้ความคิดอะไรมันจะหลอกเราไม่ได้
อาจารย์แต่ เราอยู่อย่างนี้มานานแล้วไง
มันไม่เข้าใจมันมีแต่ออกไปคิดข้างนอกมันไม่เห็นตอนที่เกิดขึ้น
อืม
ใช่ไหม
มันไม่ได้มองข้างในไง
คือมองว่าข้างในมันไม่ต้องไปเพ่งนะ
อืม
มันเหมือนมันรู้ขึ้นมาเองอ่ะมันเหมือนไม่ออกไปไหลไปกับความคิดข้างนอกอ่ะมันก็เลยเห็นตรงนี้ขึ้นมากดขึ้นมาก่อนที่มันจะปรุงแต่งไปเรื่องเป็นราวมันจะเห็นก่อนทั้งหมดเลยนี่แหละ ที่เราไม่เข้าใจที่ป้าไม่เข้าใจทุกทีมันออกไปข้างนอกก่อน แล้วมันก็วนอยู่ข้างนอกพอผมชี้กลับมารู้ตัวมันก็รู้แบบงงๆอ่ะ มันไม่สงบ
อืม
แต่ตอนนี้มันจะเกิดความสงบ สงบแบบธรรมชาติอ่ะแบบ พูดอะไรก็
คือเข้าใจไง
ฮะ
แต่แรกไม่เข้าใจ
ใช่ไหมตอนนี้มันเข้าใจนั่นแหละ คือเราหลงเราไม่เข้าใจเพราะความไม่เข้าใจนี่แหละมันทำให้คล่อง มันจะไปตามสมมุติบัญญัติหมด ตอนนี้เข้าใจจริงนะลงใจนะ มันไม่ได้เข้าใจแบบคิดเอานะ
ตอนอาจารย์กระแทกไง
ก็พูดยังไงก็ไม่นั่นก็ต้องหาวิธีกระแทกให้ลงใจไง
แต่ก็รู้ว่าอาจารย์ต้องกระแทกกันแหละเพราะว่าดูในคลิปอยู่ตลอด
<laughs> ไม่คนนี้ผมไม่ได้กระแทกมากเหมือนป้าไง คือแกเหมือนตั้งมั่นแล้วก็กลับไปนั่นเหมือนเดิม ต้องกระแทกให้มันลง
มันงงไงมันงงว่ามัน
เออ
อะไรวะ ไม่เข้าใจ
เออ
เข้าใจเข้าใจแล้ว
เออเออ เออ คือพูดอะไรมันเข้าใจหมดแหละมันไม่หลงเข้าไปในความคิด คือมันไม่รู้อะไรด้วยตรงเนี้ย มันเหมือนคนโง่ๆเลย ทีนี้มันจะปรุงจะแต่งอะไรมันรู้หมดแหละมันรู้โดยธรรมชาติของมันเลย
อันนี้มันจะรู้แล้วมันก็จะรู้ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยใช่ไหม
มันจะรู้ไปต่อเนื่องของมันเลยเส้นทางเนี้ยมันจะรู้ไปของมันเพราะมันไม่หลงเข้าไปในวังวนของการปรุงแต่งในวัฏฏะตรงนั้นแล้วมันจะเป็นปัญญามันจะเริ่มรู้ของมันไปเรื่อยๆแล้วมันจะไม่ยึดอะไรไว้เลยมันจะไม่สร้างตัวรู้ตัว อะไรไว้เลยมันจะเป็นมันเหมือนปล่อยหมดทุกอย่างไปเลย มันจะไม่มีตัวรู้ตัวเนี้ย
แต่ต้องฟังคลิปอาจารย์ตลอด หนาวอีกแล้ว
ฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราออกไปคุยกันข้างนอก มันจะไม่สร้างมันจะไม่เก็บความรู้ตัวเนี้ยมันรู้แล้วก็จบรู้แล้วก็จบมันจะไม่มีตัวรู้ ตัวเนี้ย มันจะไม่เหมือนคนไม่รู้อะไรแต่มันรู้ทุกอย่าง ตรงเนี้ยมันจะไม่สร้างตัวรู้เลย มันจะมีความรู้สึกที่ว่ารู้อะไรเลย มันจะไม่ว่ามันไม่รู้อ่ะมันไม่มีตัวรู้อ่ะ มันเลยไม่มีตัวสงสัย มันไม่เลยไม่มีตัวเข้าใจ แต่มันมีความเข้าใจของมันโดยต่างหากที่เป็นปัญญาพุทธะ แล้วมันจะตื่นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้ไม่หลงเข้าไปในวังวนวัฏฏะสงสาร แล้วตรงเนี้ยมันจะเกิดอุเบกขา ซึ่งมันจะวางระนาบของมันเลย พอมันไม่เข้าไปยึดอะไรแล้วอ่ะ ตัวความหลงมันจะถูกทำลายออกไป ไอ้ตัวมโนวิญญาณหรือตัวหลงเนี่ย ไอ้ธาตุรู้ตัวเนี้ยมันจะพยายามที่จะรู้นู่นรู้นี่ ถ้ามีใครไปยกมันขึ้นมาเนี่ย มันจะหลงไปเลย แต่ผมไม่มียก ผมจะเอากำจัดตัวเนี้ย ตัวมโนธาตุหรือมโนวิญญาณเนี่ยออกไป เพราะตัวนี้มันเป็นตัวที่สร้างความรู้ทั้งหมดเลย เขาเรียกว่ามานะ แล้วมันก็ฟุ้งซ่านอุทธัจจะ ผมจะต้องทำลายอวิชชาความไม่รู้กระแทกลงไปเมื่อกี้เนี่ย ให้มันตื่น ว่ามันหลงตัวนี้อยู่ ไปหลงสมมุติบัญญัติ หลงเชื่อนู่นเชื่อนี่ คิดว่าตัวเองรู้ คิดว่าตัวเองเข้าใจ ฟังอาจารย์ก็เข้าใจ แต่ก็เหมือนไม่เข้าใจ แต่ก็นู่นนี่นั่นไปหมด มันไม่ลงใจสักที ตรงนี้แหละ ตอนนี้ตื่นแล้วนะ ทันตัวเองหมดแล้วนะ อ๋อครับผม นั่นแหละ แล้วอยากจะรู้อะไรทีเนี้ย เอา ไม่อยากจบกิจแบบนี้เหรอ เอ้า ไม่อยากบรรลุธรรมเหรอ ไม่อยากบรรลุนิพพานเหรอ